สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มแสนอร่อยนะครับ นั่นก็คือ โอวัลติน เครื่องดื่มมอสกัดรสช็อกโกแลตปรุงสำเร็จชนิดผง นี่นะครับ ซองใหญ่นี้ครับ มีซองเล็กทั้งหมด ห้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก ยี่สิบเก้ากรัม ซื้อมาในราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในซองนะครับ มอสกัด น้ำตาลทราย กลูโคส ผงโกโก้ เวย์ผง น้ำมันพืช ผลิตโดยบริษัท เอ บี Food and Beverage ประเทศไทยจำกัดนะครับ โอวัลตินแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อย คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงโอวัลตินหนึ่งซอง ยี่สิบเก้ากรัม น้ำร้อนไปจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร หอมมากเลยเกิดนะครับท่านผู้ชมครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น ผงโอวัลตินหนึ่งซอง ยี่สิบเก้ากรัม น้ำร้อนจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คราวนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ โอ้ ดูน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ แบบร้อนก็อร่อย แบบเย็นก็อร่อยนะครับ โอวัลตินรสดั้งเดิมนะครับ ข้อดีของโอวัลตินนะครับ วิตามิน บี สิบสอง สูง สูงสามเท่าเลยนะครับ แคลเซียมสูง ดื่มทุกวันสดใสแข็งแรงนะครับ โอเคนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ